สว,ส,สวัสดีค,ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double b i l อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีแอคชั่นอีกแล้ววันนี้ก็ได้เชิญน้องทาเลสตมาอีกแล้วนะครับผมเราจะมารีแอคชั่นของพี่พี i ซี่ค่ะเราหนูเคยมารีแอคกับอ้บิวแล้วรอบนึงก็เลยแบบว่ากลับมาอีกรอบนึงเพราะว่ารอบนี้เป็นสเปเชียลวิดีโอของพี่พี i ซี่ใช่ครับร เพลงนี้ก็เขาปล่อยมาแบบรวดเร็วเลยเพราะว่ามันเป็นสเปเชียลดูทีเซอร์อะไรเงี้ยมันเป็นฟิลแบบไปทะเลฟิลซัล <สด S 1> เฟอร์ชอใช่เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าสเปเชียลวิดีโออันเนี้ยมันจะเป็นสเปเชียลหรือว่ามันจะดีเหมือน MV เลยไหม,มเต็มๆเลยไหมเดีย๋ยวเราไปดูกันเลยครับดูกยไ อุ้ยอันนี้โตโยต้าเข้าอีกแล้วนะออเข้าทั้งแบบทำาทกซี่เลยเออมีขับรถ้วย ยอดทะเลอ่ะจริงเดี๋ยวเรามาเต้นกันเลยกอ้ท่าเลยเบ็ดเบ็ดเหมอนเด็ก อะไรมาติกนีิกีิกีไปโลนสวยเนาะอแบบว่าชุดินเดียอะไรดิ เราใจหรืไงนะแบบที่มีก็อยูอ่ะแบบคุ้มฟินเรา

จบแล้วครับทุกคนเอมวีน่ารักอุ้ยเอมวีน่ารักมากแบบเป็นฟิลเกาหลีเกาหลจังก็จบไปแล้วสำหรับสเปเชียลวิดีโอเกินต้านของพิกซี่นะครับเป็นยังไงบ้างน่ารักมากมีน่ารักมากเรามีท่าเต้นติ๊กตอกเต้นจะเต้นเลยไหมเต้นเลยไม่รักมาจะไม่ได้แก่เลยจะไม่ได้แก่เลยเกิเป็นยังไงบ้างแบบว่าพูดโดยรวมก็น่ารักดีแบบปกติ มันมันก็เป็นฟิล์มเขาเรียกว่าอะไรปกติก็จะถ่ายแบบว่าเป็นออเป็นสตูเลยอันนี้ก็แบบไปถ่ายนอกสถานที่แบบไปถ่ายทะเลแล้วแบบสวยมากค่ะโลสวยมากอยากไปแบบต้องหาไปกันเพลงเป็นไงเพลงเพลงก็น่ารักดีติดหูดีแบบเธอรักฉันตั้งแต่เ่อวานนี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่ ก็เพลงนี้นะครับก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดีเป็นเพลงเป็นสเปเชียลที่แบบว่าทําให้แฟนคลับหลายๆคนแบบหายคิดถึงพิกซี่นะครับเพราะว่าก็หายไปนานพอมาเพลงนี้ก็แบบรู้สึกว่าเขาแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่เหมือนกันให้ความน่ารักสดใสเหมือนเดิมก็รู้สึกว่าเพลงนี้ก็ดีเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบน่าจะแมทเนาะน่าจะแมทก็ต่อหนาจะมีคนเต้นอยู่ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามสาวๆพิกซี่นะครับพิมมา ลาเบลแล้วก็อินโกนะครับผมก็ฝากติดตามทั้งเด็บแล้วก็อะไรนะมูเตลูแล้วก็มีเกินต้านนะครับก็ฝากติดตามสาวๆด้วยยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด s u b s c r i b ก็ลกวดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ๊งกริงวันนี้ก็ไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีค่ะ